สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการ BOWLING Channel วันนี้ผมพามาสัมผัสกับรถยนต์ MG HS PHEV นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่ประสานนะครับกำลังเครื่องยนต์แล้วก็กำลังไฟฟ้านะครับ โดยเป็นรถยนต์ plug-in hybrid หมายความว่าสามารถเสียบนะครับชาร์จไฟเข้า สู่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็การขับเคลื่อนนะครับก็ใช้ได้ทั้งมอเตอร์ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ โดยในการใช้เครื่องยนต์ก็สามารถปั่นนะครับ กระแสไฟฟ้าเก็บเข้าไปในแบตเตอรี่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามานะครับ สัมผัสการขับขี่ดูว่าอารมณ์การขับขี่จะเป็นยังไง มาดูกันครับ ฟังก์ชันการทำงานนะครับ อันแรกก็คือ เปิดท้าย นะครับ เปิดท้ายรถ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็จะมีการทำงานของหน้าจอ นะครับ กล้องรอบทิศทาง แล้วก็มีเส้นสัญญาณนำนะครับ วิถีนะครับ ช่วยเรากะระยะ ในการขับขี่ได้นะครับ ผมชอบตัวนี้มากเลยนะครับ โค้งก็โค้งตามตามวงล้อการเลี้ยวของล้อนะครับ ในส่วนของถัดมานะครับเป็น นะครับ เบรกนะครับ แล้วก็ auto brake hold นะครับ แล้วก็ปุ่มสำหรับการลงทางลาดชันนะครับ ซึ่งจะเพิ่มกำลังฉุดของมอเตอร์ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับทำให้รถไหลลงมาช้านะครับ ถัดมานะครับเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็โหมด การขับขี่นะครับ มีทั้ง Eco Mode Normal แล้วก็ Sport นะครับ ถัดลงมาก็เป็นโหมดการใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ อี วี นะครับ ในส่วนคันเกียร์นะครับ คันเกียร์จะมีปุ่ม P ก็คือเมื่อเราจอดอยู่นิ่งแล้วกดปุ่ม P ก็เป็นการเหมือนดึงเบรกมือนะครับ เบรกมือไฟฟ้าตัวนี้ก็กดได้นะครับ หรือใช้ Auto Brake Hold นะครับ เมื่อหยุดนิ่งมันก็จะเบรกให้อัตโนมัติ แล้วก็เมื่อถอนคันเร่ง กดคันเร่งรถก็จะถอน เบรกให้อัตโนมัติ นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นนะครับเกียร์ถอยหลังเกียร์ว่างจอดแล้วก็ เกียร์ขับเคลื่อนนะครับ ปกติธรรมดาทั่วไปครับ สามารถเปิดแล้วก็ชาร์จไฟได้นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ไฟ สิบสอง โวลต์ที่จุดบุหรี่ มีมาให้ครับ ก็จะเป็นแบบอ่าเหมือน ท่อของไอพ่นเครื่องบินนะครับ เหมือนเครื่องบินไอพ่นตัวนี้ ดูสวยมากเลย พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีปุ่ม Super sport ครับ หรือโหมดสปอร์ต มาให้ ตัวนี้ กดก็จะเพิ่มอัตราการเร่งนะครับ กำลังเครื่อง แล้วก็มีปุ่มฟังก์ชันการทำงานควบคุมเครื่องเสียงต่างๆมาให้นะครับ แล้วก็ควบคุมแผงหน้าจอนะครับ ครับ ฝั่งฝั่งซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ ฝั่งขวาเป็นที่ปัดน้ำฝน นะครับ มาดูนะครับว่าการขับขี่ ทางลาดชันบนเขานี่จะเป็นยังไงสำหรับรถไฟฟ้านี่ ผมชอบตรงนี้มากเลยครับท่านผู้ชม กล้องมองรอบทิศทางที่มีวิถีมีเส้นนำสายตาตัวเนี้ยตามตำแหน่งของการเลี้ยวของล้อนะครับ โอ้โหแบบ ดูแบบ ชอบมากเลยตัวเนี้ยครับ ชอบมาก รู้สึกว่ากล้องนี่จะตัดการทำงานประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่สิ โอ้ มันไปได้เรื่อยๆนะ กล้องนี่ใช้ ประมาณยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ก็จะตัดการทำงานอัตโนมัติ ก็จะ อยู่ได้นานกว่ารถยนต์ของนิสสันนะ นิสสันประมาณแปดหรือสิบกิโลเมตรเนี่ยก็ตัดไปละ ตอนนี้ผมใช้การขับเคลื่อนนะครับแบบ normal แล้วก็เป็นการขับเคลื่อนทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้า จะลองเพิ่มนะครับความ หน่วงของนะครับใช้ระบบลงทางลาดชัน ก็จะมี แรงดึงนะครับคล้ายๆ แรงดึงของกำลังเครื่องยนต์นะครับ มาเป็น Engine Brake นะครับ พร้อมกับ มอเตอร์เบรก ตัวนี้ ช่วยในการลงทางลาดชันได้ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ เราก็ขับกินลมชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ นานๆจะได้มา รีวิวรถนะครับ ก็ มาสัมผัสธรรมชาตินะครับ กดดึงเข้ามานะพี่เนาะ
ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่า
สามระดับ
ความหน่วงขึ้นมานะครับ เพิ่มก็คือจะให้หน่วงกำลัง มากขึ้นนะครับ อืม โอ้มันแบบ ดึงมากเลยนะครับ <laughs> ดึงค่อนข้างมากเลย ไอเสียงกึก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 นี่เสียงไอ มีของอยู่ท้ายรถนะครับ ไม่ใช่เสียง <laughs> อะไรหรอกครับ <laughs> อย่าตกใจ โอ้โห ขับชิวๆนะครับแบบสบายๆ ไม่ซีเรียส น้ำมันก็มีเหลือเฟือนะครับ ไฟหมดก็ปั่นไฟได้ ถ้าขับไปเจอจุดบริการ ก็เสียบชาร์จได้ สะดวกสบายนะครับ ใช้ได้ทั้ง น้ำมันแล้วก็ไฟฟ้า อัตราเร่งก็ดีนะครับ เพราะว่าใช้ทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าช่วย แล้วก็กำลังเครื่องยนต์ช่วย นี่ครับ ดูอัตราเร่งครับ อ่า เมื่อเปลี่ยนเลนก็จะมีการเตือนแล้วก็มีการดึงนะครับของพวงมาลัยนิดนึง คือประมาณร้อยกิโลเมตรนะครับ ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ก่อนที่จะถึงร้อยประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมงเนี่ย ในรอบความเร็วนี้จะมีเหมือนอาการ หยุดกึกนิดหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหมือนเป็นการเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติหรือเปล่า ตอนนี้ความเร็วที่ร้อยประมาณร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับขี่ด้วย normal นะครับโหมดปกติ ผมเซตไปที่ เตือนความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะมี เสียงเตือนขึ้นมา เพื่อให้เราขับในความเร็วที่จำกัดตามกฎหมายนะครับ อ่า MG HS PHEV ก็จะมีโหมดการขับขี่ด้วยกันทั้ง สาม โหมดนะครับ โหมดแรกที่ผมใช้ตอนนี้คือ normal mode การขับขี่ก็เป็นลักษณะการขับขี่ทั่วๆไปนะครับ ก็มี อัตราเร่งก็ดีนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Eco Mode ก็จะเป็น โหมดที่ เขาเรียกว่าอัตราเร่งจะน้อยกว่า น้อยกว่า normal mode นะครับ อัตราเร่งแซงก็จะน้อยกว่า auto mode อ่า normal mode แล้วก็ได้มาในเรื่องของเรียกว่า ประสิทธิภาพในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็พลังงานนะครับ พลังงานไฟฟ้าก็จะใช้พลังงานน้อยกว่าโหมดธรรมดาหรือ normal mode ในส่วนโหมดสปอร์ตนะครับ ก็สามารถปรับได้ตรงพวงมาลัย นะครับ ตรงปุ่มสปอร์ตหรือ แผงตรงคันเกียร์นะครับ จะลองใช้โหมดสปอร์ต โอ้มาเลยนะครับ อัตราเร่งมาเลยดูหน้าปัด <laughs> เร้าใจมากแบบมาเหยียบมาพุ่งมาเลย โหมดสปอร์ตนี่เป็นอะไรที่โอ้ใช้ได้มากเลยครับ แบบเร่งแซงเนี่ยใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยมั่นใจครับ มั่นใจ เมื่อกี้เนี่ยกดพุ่งมาเลยครับ พุ่งมาเลยขนาดแตะคันเร่งเบาๆนะ โอ้แบบเป็นโหมดที่ ชอบมากเลย ผมเคยขับรถยนต์อ่า รุ่นอื่นนะที่เขามีโหมดสปอร์ตหรือโหมด smart อะไรเงี้ย อัตราการเร่งแซงก็จะ เพิ่มขึ้นมานะ แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับจัดจ้านหรือว่าแบบปรูดปราดมากนะครับ แต่ว่าของตัว MG HS PHEV Hybrid ตัวเนี้ย โอ้โห กดมาเนี่ย โหมดสปอร์ตนี่พุ่งมาเลยครับ อัตราการเร่งมากเลย นี่ครับ พอจอดหรือพอตีไฟเลี้ยวก็จะมี ภาพแสดงนะครับ กล้องรอบทิศทางมาให้อัตโนมัติ โอ้โห เป็นมุมมองที่ค่อนข้าง ครับ เนี่ย ปรับได้ด้วย มุมมอง สาม ดี ก็เป็นการเหมือนจำลองครับ จำลอง ว่า เป็นรถอีกคันนะครับ มุมมอง สอง ดี ปรับได้นะครับว่าจะมองมุมมองไหน นะครับ คือชัดเจนแล้วก็ กล้องจะไม่ตัด อัตโนมัติที่ความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังไม่ตัด ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ความเร็วสูงภาพจะปิดอัตโนมัตินะครับ
จากที่ได้ทดลองขับรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับ ก็อารมณ์การขับขี่นี่ก็คล้ายๆรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่แตกต่างกันตรงที่ว่ารถตัวนี้เขาจะใช้ทั้งกำลังเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็กำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยกันนะครับ โดยเขาเคลมว่าได้ประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าที่ แรงบิดได้ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร โดยเอากำลังทั้งสองนะครับ ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์มารวมกัน ในด้านการขับขี่ทั้งสามโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมด Sport ผมชอบโหมด Sport มากนะครับ เพราะว่าอัตราการเร่งแซงทำได้ดีมากๆ ดีกว่ารถนะครับที่ทำมาในลักษณะใกล้เคียงกันที่ผมเคยทดลองขับมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Smart Mode ของ Nissan Kicks หรือ Sport ของ Almera ตัวนี้จะกดมาปุ๊บรอบอ่าไม่ใช่กดมาปุ๊บเหยียบแตะเบาๆก็ หลังแทบติดนะครับบอก มา แรงเร้าใจนะครับปรูดปราดเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือคนที่ชอบอัตราการเร่งแซงหรืออัตราการเร่งที่ได้ดั่งใจนะครับ ในโหมดการขับขี่ปกติก็โอเคทำได้ดีนะครับ แล้วก็โหมด Eco นี่ก็จะมีอัตราการเร่งที่ drop ลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นการประหยัดนะครับพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าและก็เชื้อเพลิง ในส่วนของการขับเคลื่อนผมรู้สึกว่านะครับรถ MG ตัวนี้ จะใช้ กำลังของมอเตอร์นะครับเพราะว่าสังเกตนะครับการขับขี่ด้วย normal mode นี่แบตเตอรี่จะลดลง ลดลงประมาณสิบกิโลเมตรต่อ เปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แล้วก็ทำให้ นะครับไม่รู้ว่าการปั่นชาร์จกลับเข้ามาคืนนี่จะทำได้อย่างไร ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอในมุมของการปรับ curve mode นะครับเป็นก้านตรงพวงมาลัยนะครับ เพิ่มมากปานกลางน้อยนะครับเพิ่มแรงหน่วงของมอเตอร์เพื่อ ตอนชะลอจะได้ปั่น gen generator จะได้ปั่นไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้ปรับมาให้ท่านผู้ชมดูก็เสียดายมากเดี๋ยวหาโอกาสลองใหม่ ในส่วนของโหมดสปอร์ตเหมือนกัน ตรงหน้าจอนี่เมื่อปรับเป็นโหมดสปอร์ตหน้าจอก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีแดงนะครับ มี กำลังเครื่องเพิ่มขึ้นมานะเร้าใจมากแล้วก็โอ้ขับมันขับมันมากครับรถยนต์ไฮบริดตัวเนี้ยเรื่องของอเสียงตัวเนี้ย ทำได้ค่อนข้างดี เสียงที่ ซันรูฟไม่มีเงียบมากแล้วก็เสียงที่ข้างๆกระจกยังมีเล็ดลอดมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็เสียงของใต้ท้องรถนี่ ยังดังอยู่นะครับเพราะว่าผมลองขับนะครับมีมีโคลนติดมาที่ล้อพอออกไปถนนลาดยาง มัน โคลนมันกระเด็นตรงอ่า บางโคลนล้อมันก็จะมีเสียงดังเข้ามาในห้องโดยสารได้ตัวนี้ก็ยังเก็บเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมก็คือเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะผมชอบเลยไอ้ตรงซันรูฟเนี่ย เปิดง่ายปิดง่ายแล้วก็ เก็บเสียงได้ดีนะครับไม่มีเสียงเข้าทางนั้นมีข้อสังเกตนะ การถอย มีถอยขึ้นเนิน นิดหนึ่งนะครับไม่ไม่ค่อยสูงมากแต่ว่า ถ้าไม่ได้เหยียบคันเร่งนี่มันจะมีอาการรถไหลไหลไปข้างหน้า นี่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะ จากการที่ถอยเพื่อไปเข้าไปที่แท่นชาร์จเพื่อจะชาร์จนะครับ ในส่วนของการชาร์จเนี่ยก็ จะมีจุดบริการนะครับ ที่ต่างจังหวัดอาจจะมีน้อยแต่กรุงเทพก็มีเยอะนะในปั๊มน้ำมัน แล้วก็ที่ศูนย์บริการ MG นะครับ วิธีการชาร์จเขาก็ต้องใช้เขาเรียกว่า fleet card นะเป็นบัตรเหมือนบัตร ของที่ออกมาพร้อมกับรถนะครับ แล้วก็สแกนหรือว่าบลูทูธแล้วก็เอาสายมาเสียบเข้าก็ชาร์จ ไฟเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นฝาเป็นฝาฝั่ง ฝาเปิดท้ายน่าจะเป็นฝั่งขวานะครับ เป็นไฟฟ้ากดเปิดได้เลยนะครับ ส่วน ฝั่งซ้ายนี่ต้องดึงนะครับดึงก้านเพื่อเปิดเป็นถังน้ำมันนะมีสองฝั่งฝา การขับขี่ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ เพราะว่า คืออัตราเร่งก็มาดีเบรกก็ใช้ได้นะครับ ไม่หัวทิ่มหัวตำคือค่อยๆเบรกไปได้นะครับ มีระยะฟรีระยะ ระยะเบรกทำได้ดีนะครับ ผมไม่ได้ทดสอบความเร็วอะไรสูงมาก เพียงแค่ลองใช้โหมดสปอร์ตเป็นระยะนะครับ ในเรื่องการเข้าโค้งอะไรก็ไม่ได้เข้าโค้งอะไรหนักมากมายก็ดูโดยรวมก็เป็นรถที่สามารถขับขี่ในท้องถนนในเมืองนะครับ หรือออกไปต่างจังหวัดได้อย่างดีนะครับ สะดวกสบายแล้วก็การตกแต่งภายในนี่ดู สวยงามนะครับ โดยเฉพาะแผงหน้าปัดข้างหน้านะครับ แล้วก็ลำโพงที่ให้มาผมลองทดสอบแล้วนะครับลำโพงของ BOSE นะครับ เสียงอาจจะไม่ดัง บางคนชอบเบสดังๆ หรือชอบเสียงแบบ แหลมมากอะไรเงี้ย BOSE จะไม่ใช่ให้ลมอย่างนี้นะครับในสำหรับฟังเพลงทั่วๆไป ฟังเพลง ป๊อปเพลงสตริงอะไรทั่วๆไปนี่ แต่จะให้เก็บให้รายละเอียดของเสียงนะครับ รายละเอียดของเสียงเครื่องดนตรีค่อนข้างกว้างหน่อยนะครับ ถ้าหากฟังเพลงคลาสสิกนี่จะสังเกตเห็นเลยเสียง ฟลุตเสียงไวโอลินอะไรวงดุริยางค์เนี่ยครับจะได้ยินรายละเอียดของเสียงตัวนี้ได้ดีนะครับเหมาะสำหรับคนฟังสบายๆขับรถได้นะครับไม่มีปัญหา แล้วก็ด้านหลังนี่จะมีซับวูเฟอร์นะครับที่เปิด เปิดท้ายมาแล้วเนี่ยก็มี เบาะข้างล่างเปิดขึ้นมาจะมีซับวูเฟอร์อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ตอนแรกก็ใช้ ผมเข้าใจว่าเป็นแบตเตอรี่นะในระบบการสั่งการ ต่างๆแอปพลิเคชันอะไรไม่ได้ทดลองนะครับ วันนั้นไม่ได้ทดลองก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองเอามาทดสอบมาลองนะครับ ระบบทั่วๆไปครับเป็นยังไงนะอาจจะ ลองเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ในเรื่องอารมณ์การขับขี่ก็โอเคนะครับ โดยเฉพาะโหมดสปอร์ตนี่ ชอบมากนะครับ ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมี รถคันไหนมาให้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับใน วิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมรายการ BOWLING Channel สวัสดีครับ